สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ HOT Issue ครับก็สวัสดีแฟนๆรายการทุกท่านนะครับที่รับชมทาง DAOL Channel นะครับทาง Facebook ทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ HOT Issue เราจะไปดูเรื่องของเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศกันหน่อยประเทศไทยเราเพิ่งผ่านพ้นช่วงหน้าร้อนแล้วก็วิกฤตหน้าร้อนกันไปหลายคนคงเข้าใจกันดีโอ้โหความร้อนเขาเรียกว่าอุตลุดมากแล้วก็น่าจะสร้างปัญหาให้กับหลายๆคนในการใช้ชีวิตเลยทีเดียวนะครับ ของไทยเราหน้าร้อนเพิ่งจะหมดไปนะครับฝนกำลังเข้าสู่ช่วงช่วงฝนแต่ว่าในซีกโลกที่อื่นของโลกเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนซึ่งหน้าร้อนไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวแต่ยังส่งผลกระทบต่อเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรต่างๆวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับปรากฏการณ์ Heatflation มหันตภัยต่ออาหารแล้วก็เศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับผมหยิบข้อมูลรายงานของ Deutsche Welle มานะครับเขาพูดถึงเรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับผลกระทบของคลื่นความร้อนและอากาศร้อนที่ส่งผลกระทบต่ออาหารและก็เศรษฐกิจนะครับผมล่าสุดนะครับเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกรมอุตุนิยมวิทยาของอินเดียเนี่ยเขาก็ได้รายงาน เตือนเกี่ยวกับสภาพอากาศร้อนในประเทศอินเดียนะครับเขาบอกว่าอินเดียมีแนวโน้มที่จะเผชิญสภาพอากาศความร้อนเนี่ยความร้อนรุนแรงตั้งแต่วันช่วงที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับอุณหภูมิจะอยู่ที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า องศานะครับในหลายพื้นที่ทั้งรัฐอุตตรประเทศนครเดลีรัฐมัธยประเทศรัฐพิหารและก็รัฐคุชราตนะครับก็บางพื้นที่อาจจะทำสถิติสูงสุดถึง ห้าสิบ องศาเลยนะครับขณะที่ประเทศจีนเองก็ได้มีการประกาศเตือนภัยคลื่นความร้อนระดับสีส้มซึ่งถือว่าเป็นระดับเกือบสูงสุดเลยนะครับเขาบอกว่า กำลังจะเจอคลื่นความร้อนในพื้นที่ภาคเหนือนะครับอย่างเช่นปักกิ่ง ทินเจียนเหอเป่ยซานซีนะครับผมอุณหภูมิอาจจะขึ้นสูงสุดถึง สี่สิบสอง องศานะครับทางฝั่งสหรัฐเองนะครับชาวอเมริกันหลายล้านคนตั้งแต่ชายฝั่งอ่าวไปจนถึงอ่าวซานฟรานซิสโกในแคลิฟอร์เนียเนี่ยได้รับคำเตือนให้ควบคุมกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็รักษาร่างกายให้ดีนะครับเขาว่ามีการเตือนว่าอุณหภูมิในตอนกลางวันอาจสูงผิดปกติอาจสูงกว่า หนึ่งร้อย องศาฟาเรนไฮต์หรือ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศานะครับบอกว่าอากาศร้อนจัดเนี่ยมาก่อนนะครับมาก่อนที่จะเข้าถึงฤดูร้อนอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับในพื้นที่อย่างเช่นหุบเขาเซ็นทรัลแคลิฟอร์เนียแล้วก็ ซาคราเมนโตในบางพื้นที่เนี่ยก็มีการเตือนอย่างอาริโซนาและเนวาดาเนี่ยอุณหภูมิอาจแตะระดับสูงสุดถึง สี่สิบ สี่สิบหก องศานะครับนอกจากนี้ยังส่งผลต่อ ความร้อนยังส่งผลต่อโครงข่ายไฟฟ้าอีกด้วยนะครับเราจะเห็นว่า ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาก๊าซธรรมชาติของสหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำ new high ตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับเป็นการทำ new high ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็แน่นอนมาจากเรื่องของคลื่นความร้อนที่มันมาแล้วแล้วก็การใช้ก๊าซในปริมาณที่มากนะครับทีนี้นอกจากเรื่องของ ความร้อนที่ส่งผลต่อสภาพอากาศ เรื่องของความร้อนที่ส่งผลต่อเอ่อการใช้ชีวิตแล้วเนี่ย ในรายงานของ Deutsche Welle ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ความร้อนส่งผลต่อเรื่องของสินค้าเกษตรและราคาอาหารยังมีนัยสำคัญเลยนะครับ เขาบอกว่าทางสำนักข่าว Deutsche Welle ของเยอรมันก็บอกว่าสภาพอากาศร้อนจัดเนี่ยทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า Heatflation ซึ่งทำให้ราคาอาหารทุกแห่งพุ่งสูงขึ้น และกำลังเกิดขึ้นในตะวันออกกลางแล้วก็ภูมิภาคที่อากาศร้อนอื่นๆ ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายด้านอาหารเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น เขาพูดถึงประเทศอิรักนะครับ เขาบอกว่าในประเทศอิรัก ชาวอิรักส่วนใหญ่รับประทานมะเขือเทศในมื้ออาหารอย่างน้อยวันละครั้ง บางครั้งก็มากกว่านั้น ราคามะเขือเทศกำลังพุ่งสูงขึ้น แล้วก็ชาวอิรักกำลังพูดถึงผลกระทบจากตรงนี้นะครับ ราคามะเขือเทศเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ ดีนาร์อิรัก มาเป็น สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ดีนาร์อิรักต่อกิโลกรัมเลยนะฮะ สูงมากนะฮะ เขาบอกว่าผู้คนเริ่มร้องเรียนเรื่องนี้บน Facebook เมื่อปีที่แล้ว ราคาอาหารอย่างมะเขือเทศเนี่ยเปลี่ยนแปลงในตลาดท้องถิ่นอย่างมากเลยนะครับ ผลกระทบก็มาจากสภาพอากาศแห้งแล้ง มะเขือเทศได้รับผลกระทบเป็นพิเศษจากภาวะคลื่นความร้อนในอิรัก ในอิรักเนี่ยมักปลูกและขายโดยฟาร์มเกษตรกรรายย่อย และก็ไม่มีวิธีแปรรูปแช่เย็นมะเขือเทศทำให้เน่าเสียได้ง่ายนะครับ บอกว่าอิรักเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับปรุงการผลิตทางการเกษตร แต่การตลาดของผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยยังคงมีรูปแบบเดิม อิรักไม่ใช่ประเทศเดียวในตะวันออกกลางที่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลกระทบต่อราคาอาหารทันที เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วราคาหัวหอมในอียิปต์เพิ่มขึ้น สาม เท่าเป็น สามสิบห้า ปอนด์อียิปต์นะครับผมผู้ค้าหัวหอมก็หยุดการส่งออกหัวหอมชั่วคราว คลื่นความร้อนทำให้การเก็บเกี่ยวลดลง และราคาก็เพิ่มขึ้นนะครับผม นอกจากทางอิรักและอียิปต์แล้ว ที่โมร็อกโกเมื่อปีที่แล้ว ผู้ปลูกมะเขือเทศประสบปัญหาเดียวกัน เมื่อเกิดน้ำค้างแข็งอย่างไม่คาดคิด พืชมะเขือเทศออกดอกเร็วเกินไป และความหนาวเย็นทำให้พืชผักผลไม้ได้รับผลกระทบ ก่อนหน้านี้มะเขือเทศ หนึ่ง กิโลกรัมมีราคา ห้า เดอร์แฮมโมร็อกโกในตลาดท้องถิ่น แต่กลับเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเป็น สิบสอง เดอร์แฮม รัฐบาลโมร็อกโกจึงสั่งห้ามส่งออกมะเขือเทศนะครับ ในปีนี้หลังจากการห้ามส่งออกผ่อนปลนลง มะเขือเทศก็กลับมีราคาสูงขึ้นอีกครั้ง เพราะเกษตรกรในท้องถิ่นมันเลิกปลูกมะเขือเทศ เพราะราคาต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำ ก็คือการขาดแคลนน้ำเพราะความร้อนนั่นเอง ในวันนี้เนี่ยมะเขือเทศ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยมีราคา สิบแปด เดอร์แฮม เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ ราคาที่สูงขึ้น ครอบครัวที่มีรายได้น้อยจึงไม่สามารถซื้อผักผลไม้และเนื้อสัตว์ที่ต้องการได้ ทั้งในอิรัก ทั้งในอียิปต์ แล้วก็ทั้งในโมร็อกโกที่ได้รับผลกระทบจาก ราคามะเขือเทศและราคาหัวหอมที่เพิ่มขึ้นเนี่ย การปรับตัวของราคาอาหารทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ภาวะที่เรียกว่า Heatflation Heatflation คืออะไร เขาบอกงี้นะ Heatflation คือปรากฏการณ์ที่ World Economic Forum เขาให้คำจำกัดความว่าเป็นปรากฏการณ์ราคาอาหารที่พุ่งสูงขึ้นเนื่องจากความร้อนจัดนะครับ เขาบอกว่าภาวะเงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะ เมื่อดูจากหลักฐานที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังส่งผลกระทบเพิ่มขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและราคาอาหารทั่วโลก ภาวะ Heatflation เกิดขึ้นในตะวันออกกลางในขณะที่สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นส่งผลต่อความต้องการอาหารและโภชนาการขั้นพื้นฐานของคนยากจนข้อมูลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในเดือนมีนาคมจากสถาบันพอสดัมนะครับคือเป็นสถาบันเพื่อการวิจัยผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศเขาทำการศึกษาเรื่องนี้ว่า Heatflation เนี่ยส่งผลกระทบต่อต้นทุนอาหารในอนาคตอย่างไรโอ้อันนี้น่าสนใจนะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับ การศึกษาของสถาบันพอสดัมเนี่ยเขาศึกษาตรวจสอบราคาอาหารและสินค้าอื่นๆในหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดประเทศตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นักวิจัยเขาสรุปว่าภายในปีพศพศนะฮะภายในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดหรือประมาณอีกสิบเอ็ดปีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจผลักดันราคาอาหารให้สูงขึ้น หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในทุกปี แล้วก็ภายในปีพศสองพันหกร้อยสามนะครับพศนะพศสองพันหกร้อยสามหรืออีกประมาณสามสิบหกปีจากนี้เนี่ยอาจทำให้ราคาอาหารเพิ่มขึ้นได้มากถึง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและการเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่ มาจากปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความร้อนมากกว่าเรื่องน้ำฝนหรือน้ำท่วมนะครับตรงนี้เขาบอกอย่างนี้เลยนะจากการประมาณการของนักวิจัยเขาแสดงให้เห็นว่า Heatflation มีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบอย่างมากขึ้นไปอีกในภูมิภาคอากาศที่ร้อนอยู่แล้วอย่างเช่นตะวันออกกลางแอฟริกาแล้วก็อเมริกาใต้นะครับถ้าดูในปัจจุบันเขาบอกว่าอัตราเงินเฟ้อในยุโรปเนี่ยถ้าพูดถึงราคาอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นไม่กี่เปอร์เซ็นต์อัตราเงินเฟ้อยูโรโซนโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่ในตะวันออกกลางเงินเฟ้อโดยรวมเนี่ยเป็นเลขสองหลักเลยนะครับเขาบอกอย่างเช่นเงินเฟ้อทั่วไปในอียิปต์เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละอัตราเงินเฟ้อของราคาอาหารอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งสูงมากนะครับ เขาบอกว่านอกจากราคาอาหารที่สูงขึ้นยังส่งผลกระทบต่อกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยมีผลในเรื่องการขาดแคลนสารอาหารอาจทำให้เกิดปัญหาการพัฒนาการในเด็กในระยะยาวได้ ราคาอาหารที่สูงขึ้นอาจทำให้เกิดความไม่สงบในรูปแบบสังคมในตะวันออกกลางนั่นก็คือก็คือปัญหาสังคมนั่นเองนะครับเขาก็ทิ้งท้ายตรงนี้นะครับก็บอกว่านอกจากภาวะ Heatflation ที่ทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อในอียิปต์เลบานอนซีเรียอิหร่านและตุรกีแล้วเนี่ยในรายงานประจำเดือนของ ไอ เอ็ม เอฟ เดือนเมษายนน่ะเขายังพูดถึงเรื่องการขาดดุลงบประมาณหนี้สาธารณะในระดับสูงการอ่อนค่าของเงินระดับเงินเฟ้อที่เป็นอันตรายตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้ออยู่เสมอรวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจมหภาคแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนด้วยดังนั้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อของราคาอาหารอาจมีความสำคัญมากขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตจากนี้นะครับผม